มามันกันต่อครับมวยมันช่อง 8 ครับนี่คือนักสู้จากแดนมังกรเหลียงเฉิน
มวยวัย 18 ปีครับจากประเทศจีนคนนี้ชกมาแล้ว 30 ไฟต์ นี่คือเหลียงเฉิ
หนุ่มวัย 18 ปีจากประเทศจีนครับ178เซนติเมตรครับ68กิโลกรัมชนะ22แพ้8ครับ
น 21 years of age from
มาเลยครับจอมเตะริมฝั่งโขงจากจังหวัดหนองคายครับ
Thai, Thailand. This is วังน้ำเย็น FA Group.
วังน้ำเย็น FA Group วัย 21 ปีครับแม่กำลังสดเลย
68กิโลกรัมครับ171กับ178ครับอาเหลียงสูงกว่า7เซนติเมตร21กับ18อายุใกล้เคียงกันครับต่างกันแค่3ปีประสบการณ์เนี่ยวังน้ำเย็นชนะ48แพ้18อาเหลียงนี่ชนะ22แพ้8ครับ เดี๋ยวมาดูเพลงแข้งของวังน้ำเย็นครับ ชั่วโมงนั้นนี่ถือว่าแข้งกันนี่จัดจ้านเลยครับ
และแน่นอนครับเหลียงเฉินครับเป็นฝ่ายเดินเปิดเกมชวนทะเลาะครับ
เป็นนักมวย FA Group ที่ออกแข้งได้ดีมากครับวังน้ำเย็นครับไม่ได้แค่วงในตีเข่าอย่างเดียวครับ
แข้งซ้ายครับออกเร็วครับเหลียงเฉินครับมีแข้งขวาโต้มา
โอ้แล้วเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับวังน้ำเย็นครับ
เราเล่นของหนักของแรงแต่เช้าเลยนะครับ มาแล้วครับแข้งซ้าย
โอ้เหลียงเปิดชายโครงนี่ต้องระวังเลยครับ แข้งซ้ายมาบ้างครับเหลียง ขวาหลุดไปครับวังน้ำเย็น
แข้งซ้ายมาครับเหลียงเฉินครับ พยายามจะเปิดเกมบุกเข้าหาวังน้ำเย็นครับ โอ้โหแต่ว่าเตะมาแต่ละทีครับ โอ้เตะแรงจริงๆครับเตะด้วยแข้งครับวังน้ำเย็น ไม่ได้เตะแบบใช้หลังเท้านะครับ
หาจังหวะอยู่ครับหวดขวาคืน
เห็นวังน้ำเย็นเตะแบบนี้ให้เป็นห่วงซี่โครงของอาเฉินจริงๆครับเอ้าโดนหมัดขวาของเฉินครับ
โอ้มีต้องถอยเหมือนกัน <laughs> วังน้ำเย็นครับ แข้งขวาคืนแข้งขวาอีกทีครับ
เข็ดไม่เข็ดครับเหลียงเฉิน
โอ้แข้งกับหมัดแท้ๆเลยแบบนี้ครับอ่ะ ขวาไปโอ้โหเตะท่อนแขนนั่นแหละครับวังน้ำเย็น
แบบนี้เตะย้ำๆไปนี่ถ้าโดนแขนเยอะๆนี่มีสิทธิ์หักได้นะครับ เหลียงเฉินมาครับเตะซ้ายพับใน จิ้มแย็บซ้าย ขยับมาโอ้โหเสียหลักครับลูกนี้
โดนถีบสวนไปด้วยครับ อ่ะ ต่อหมัด 1-2 เหลียงเฉินต่อยก็เจอแข้งวังน้ำเย็น โอ้จะเตะท่อนแขนและเตะยัดเลยครับวังน้ำเย็นครับ
โดนไปเยอะๆแบบนี้ไม่มีผลดีนะครับ เหลียงเฉินนี่ เผลอๆนี่ แขนที่จะล้าไปนะครับเจอเข่าซ้าย
พอแขนล้าแล้วพลังหมัดมันก็จะลดทอนลงไปครับ
มาอีกแล้ว
นั่นแหละครับโอ้โหบริเวณแขนครับ อีกทีครับ
โตมาด้วยแข้งขวาครับเหลียงเฉินครับ โอ้โหเหมือนจะวัดกันแข้งต่อแข้งเลยครับคู่นี้
โอ้โหเตะอย่างเดียวครับวังน้ำเย็นครับ เป็น FA Group ที่ไม่ค่อยชอบใช้เข่าครับ อีมาอีกแล้วก็แข้งขวาส่งท้ายครับ โอ้ยกแรกนี่เจอไปหลายแข้งเลยครับดูภาพช้านี่ครับแข้งซ้าย ซ้ายอีกทีครับ จังหวะนี้เป็นแข้งขวาครับ
โอ้โหมีสลับดอกด้วยนะครับไม่ว่าจะซ้ายแต่ขวานี่ร่างของเหลียงเฉินนี่สะเทือนทั้งร่างเลยครับ นี่ดูหมัดขวาครับได้ครับ ไปกันต่อครับยก2ครับมวยมันช่อง8ครับมันแบบนี้ครับ
ค้ำแล้วเตะครับขณะที่อาเหลียงในค้ำแล้วต่อยเอาวงในยังไงครับโอ้โหดูเด้งตีครับวังน้ำเย็นบอกเข่าก็เป็นครับ
การันตีด้วย FA Group อยู่แล้วครับมาแล้วครับแข้งซ้าย โอ้โหแต่ว่าเหลียงเฉินแกก็ ทนประแพทย์รักเรียกพี่จริงๆนะครับ
เข้าประชิดก็คว้าคอตีได้เหมือนกันครับวังน้ำเย็น รัดอยู่ ตีได้ไหม <laughs> ยังครับกรรมการห้ามไปก่อนครับ
โอ้โหแข้งขวา บิดมา ลูกนี้บิดเอาเหลี่ยมครับล้มลงไปครับเหลียงเฉิน
โอ้ยเจอเข่ามีอาการครับเหลียงเฉิน
โอ้โห แรกครับคนละแข้งครับโดนเตะตัดล้มลงไปอีกแล้ว
โอ้ลุกช้าซะแล้วครับเหลียงเฉินครับ
มีมองหน้าเล็กๆครับมีมองค้อนเตะขวาอัดไป
โอ้พยายามจะต่อยหมัดสู้ครับแต่แม่มันยังไม่เข้าโฟกัสนะครับหมัด โดนบ้างครับแต่ยังเป็นปลายหมัดครับ
เป็น FA Group ที่ไม่ค่อยพิศวงวงในครับ เข้ามาครับคล้องคอมากำลังจะตีครับ เหลียงเฉินนี่แกพยายามดีดตัวออกเลย
โอ้หันหลัง <laughs> น่าจะไม่ชอบครับแบบนี้เหลียงเฉินบอกอย่าไม่ชอบวงในครับ
ยังไงดีครับแลกกันแลกแข้งดีกว่าครับวงในไม่เอาคล้องมาได้แล้วครับ
นี่ครับ
วังน้ำเย็นตี
แกหันหลังให้เลยครับเอาสีข้างเข้าเลยครับเหลียงเฉิน บอกยืนต่อยกันดีกว่านี่ครับลูกพี่โหน่งนาสารครับ
โอ้โหแบบนี้อาการเห็นชัดเลยครับ เหลียงเฉิน ไม่ชอบเข่าครับ
เสียบอีกแล้วครับแข้ง
ปั๊ม
โอ้ชักจะตัวอ่อนแล้วครับเหลียงเฉิน
โอ้แสดงว่าจุดอ่อนอยู่ที่ลำตัวเลยครับปั๊มหลังไป พอวงในปุ๊บนี่แกหันข้างให้เลยครับ
ภาษามวยก็บอกไม่เอาในครับเหลียงเฉิน
โอ้โหดูครับลากมากดมา โอ้โหทีมงานครับชี้หน้าบอกเอาหน่อยเอาหน่อยครับ
โอ้โหเหลียงเฉินบอกเอายังไงล่ะพี่ครับโอ้โห
โอ้โหแทบวางวายครับ เข่าลากมาตี โอ้กระเตะจนน่วมครับแล้วค่อยลากมากินครับ
โอ้
วังน้ำเย็นฟันศอก
เอา ยังไงครับทำไมเหลียงเฉินนิ่งแบบนี้ครับ
โอ้โหอยู่บนเวทีนี่ห้ามหันหลังให้คู่ต่อสู้นะครับเพราะว่ากรรมการนี่ไม่ได้สั่งให้เบรกนะครับ
กรรมการก็บอกว่าต้องป้องกันตัวครับ
ตี ตี โอ้โหตอนนี้ครับนิ่งเลยครับไม่มีเถียงสักแอะเลยครับ
โอ้อ่วมเลยครับเหลียงเฉิน
หมดยกสองครับโอ้โห
โอ้หมดยกซะก่อน
อิ่มครับ
นี่แข้งก่อนครับ แข้งขวาครับก็พยายามจะโต้ด้วยหมัดนะครับ นี่ครับพี่โหน่งนาสารทีมงาน FA Group ครับลูกพี่ของวังน้ำเย็นบอกแข้งกับเข่าใช้เยอะๆครับ นี่ครับจิ้มลำตัวเข้าไปครับ โอ้กระซวกสับศอกอีก
แต่แกหันหลังให้ครับไม่ได้นะครับ
ครับยกสุดท้ายครับมาดูครับว่าวังน้ำเย็นจะปิดจ็อบได้หรือเปล่าครับ
อยู่ที่วังน้ำเย็นเองเลยครับถ้าเร่งกันเยอะนี่ก็เห็นชัดครับว่า เหลียงเฉินนี่อีบะอีโรยเลยนะครับเจอทั้งแข้งเจอทั้งเข่า งัดศอกซ้าย มีหมัดโต้มาครับ
แข้งขวา แข้งขวาอีกอ่ะ เสียบเข่า กระตุกโอ้ยแข้งขาอ่อนหมดแล้วครับเหลียงเฉิน
เปรียบเหมือนขี้ผึ้งตอนนี้จะปั้นเป็นตัวอะไรก็ได้เลยนะครับอ่อนละหวยโรยแรงครับเหลียงเฉินครับลากมาลากมาข้างเชือกโอ้โหจะกระตุก
<laughs> กรรมการขวางเอาไว้ก่อนครับ
โอ้โหดูครับยังมีแรงอยู่ไหมครับโอ้โหแล้วล็อกแบบนี้ครับล็อกแบบนี้จะไปไหนนะครับเหลียงเฉินครับ
โอ้มองหน้าทีมงานครับ
แม่ทีมงานก็บอกว่าก็แม่ต้องแก้ปัญหาเอาหน้างานนะน้อง
บนเวทีครับต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนครับ โอ้วังน้ำเย็นนี่ก็ออกมาผ่อนแล้วล่ะครับไม่จำเป็นต้องเร่งครับ พอได้จังหวะก็เนี่ยครับ <laughs> คีบแล้วก็ตีเลยครับ
โอ้แล้วจังหวะกระตุกจังหวะกระชากนี่มันเปลืองแรงด้วยนะครับทำให้ตัวเองเสียแรงไปด้วยครับ โอ้โหขวามาแล้วเต็มเต็ม สองแข้งสามแข้งครับรับเข้าไปครับ
โอ้พยายามจะต่อยหมัดสวนแต่หมัดมันไม่มีน้ำหนักซะแล้วครับเหลียงเฉิน
วันนี้ให้เป็นหัวหน้าแข้งของวังน้ำเย็นจริงๆครับเตะเยอะจริงๆ
จะเอายังไงครับวังน้ำเย็นค้ำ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  หวด <laughs> จับแล้วต่อยหวดอีก โอ้ได้แต่มองตาแล้วครับเหลียงเฉิน
ยังสู้ครับยังสู้ก็มาไม่มีปัญหา
โอ้โห น่วมครับวันนี้เหลียงเฉินครับโอ้โหโดนทีอีก
จะเข้ายังไงครับ
โอ้
เตะขวาเตะขวาโอ้โห
โอ้ข้อดีของแกนี่ครับเสียบเข่าซ้ายแล้วก็โดนเข่าลอยครับ ข้อดีของแกนี่คือเตะได้ทั้งสองแข้งนะครับวังน้ำเย็นครับ โอ้ถอนหายใจยาวครับเหลียงเฉิน โอ้ แค่แขนนี่ห้อยไปหมดแล้ว
โอ้โหถือว่าเป็นมนุษย์เหล็กไหลจริงๆครับเหลียงเฉินครับเจอเยอะจริงๆครับ เตะซ้าย
โอ้แล้วมีบางจังหวะนี้แกยืนนิ่งให้เตะครับ โอ้ย ตุปัดตุเป๋ไปหมดแล้วครับเหลียงเฉิน โอ้วังน้ำเย็นเองก็เหนื่อยครับ เตะจนเหนื่อยครับ โอ้โหฟันยางก็กระดอนออกจากปากอีกเอ้า
แหมพี่เลี้ยงบอกขออีกทีนึงนะ
อีก
ช่วงปลายยกครับ
โอ้หมดยกพอดี ครับ โอ้คารวะเลยครับเหลียงเฉินบอกพี่หนักจริงๆครับ
ดูภาพช้าครับโอ้เตะไม่เลี้ยงจริงๆครับ วังน้ำเย็น นี่ขนาดยก3นี่ยังไม่ค่อยผ่อนนะครับนี่ครับดูเด้งตีครับ
โอ้ยพยายามจะสวนด้วยหมัดแต่แข้งมันยาวกว่าแล้วถึงก่อนโดนถีบเนี่ยครับ กระเด็นกระดอนครับจิ้มซ้ายแล้วก็หวดแข้งซ้าย โอ้เพลินเขาเลยครับวังน้ำเย็น
แต่สำหรับคู่นี้ครับ
ครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, and the winner is the red corner
แล้วก็แน่นอนครับวังน้ำเย็น FA Group ครับชนะคะแนนไปครับโอ้วันนี้นี่
วังน้ำเย็น FA Group
ขนอาวุธมาโชว์เพียบเลยครับ
คว้าชัยชนะไปเรียบร้อยนะฮะสำหรับ
น่าประทับใจครับ
วังน้ำเย็นนะฮะจาก